ผ่านมากว่า สี่ วันแล้วนะครับสำหรับเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าซึ่งตำรวจก็ยังคงเร่งคลี่คลายหาความเชื่อมโยงเพื่อต้องการจะหาตัวคนร้ายนะครับพร้อมกับเตรียมที่จะสเก็ตภาพผู้ต้องสงสัยอีกครั้งหลังจากที่ภาพสเก็ตแรกขาดความน่าเชื่อถือเชื่อว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคนครับ
ตลอด สี่ วันที่ผ่านมาชุดสืบสวนคลี่คลายคดีระเบิด สาม จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหน้าโรงละครแห่งชาติและหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงทำงานอย่างหนักท่ามกลางความคาดหวังของสังคมเพราะคดีถูกจับตามองโดยเฉพาะงานการข่าวของฝ่ายความมั่นคงเพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายหรือควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมากพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้ว หกสิบเอ็ด ปากแนวทางการสืบสวนเชื่อว่าคนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนและอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่เกิดระเบิดด้วยจึงเตรียมจำลองเหตุการณ์เส้นทางประทุษกรรมของคนร้ายเพราะเชื่อว่าอาชญากรรมย่อมทิ้งร่องรอย
ตกลงตอนนี้ทางใต้เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎไหมครับท่าน
ก็ถ้าจะเกี่ยวข้องกับพวกนักศึกษานะฮะที่อยู่ทางใต้แล้วมาเรียนที่รามพวกนี้กลุ่ม ก็มาเรียนหนังสือปกติและเกี่ยวข้องนะแต่คดีนี้ไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยวครับ
และเกี่ยวกับกลุ่มการเมืองไหมครับท่าน
อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้าง ครับ
หมายถึงการเมืองแนวหัวรุนแรงอย่างนี้เหรอครับท่าน
ก็พวกนิยมความรุนแรงครับ
ส่วนภาพสเก็ตของคนร้ายที่ถูกเผยแพร่ออกไปโดยไม่ทราบที่มายืนยันว่ายังขาดความน่าเชื่อถือจึงนำมาเป็นเบาะแสในการติดตามคนร้ายไม่ได้ ชุดสืบสวนกำลังเร่งสเก็ตภาพชายต้องสงสัยรายใหม่ที่มาจากคำให้การของพยานอีกหลายปาก ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็ววันนี้ ขณะที่ฝ่ายข่าวด้านการทหารมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นฝีมือของคนที่เข้านอกออกในพื้นที่โรงพยาบาลได้เป็นอย่างดีทำให้รู้จุดบกพร่องภายในโรงพยาบาลและรู้ว่ากล้องวงจรปิดตัวใดที่เสียบ้างพร้อมทั้งพยายามเลือกจุดที่เกิดเหตุให้สามารถสื่อถึงสัญลักษณ์ของคอสอชอและรัฐบาล สอดคล้องกับคำพูดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ให้คำนิยามว่าเป็นฝีมือของคนใกล้ๆไม่ใช่ใครที่ไหน เช่นเดียวกับพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกที่ยอมรับว่าได้ดูภาพในกล้องวงจรปิดแล้วส่วนจะเกี่ยวข้องกับโกตีแกนนำนปช.ปทุมธานีที่หลบหนีไปอยู่ในประเทศลาวหรือไม่นั้นยังไม่สามารถสรุปได้ในขณะนี้
อันนี้ก็เป็นท่านคงพูดในภาพรวมๆที่ผ่านมาก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่หลบหนีคดีไปอยู่ในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ค่อนข้างจะ แสดงท่าทีก้าวร้าว การใช้กำลัง การปลุกระดมคนให้ใช้กำลัง อันนี้ก็คงเป็นในกรอบนี้ ส่วนคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการปฏิบัติ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า แต่ว่าคือคนคนภายใน แต่ก็มีการเชื่อมโยงกันในกลุ่ม hardcore ที่เราเคยจับไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ
เหตุการณ์ระเบิดในกรุงเทพมหานคร สะท้อนถึงความมั่นคงของรัฐบาลและคอสช.จนถึงขั้นที่ผู้บัญชาการทหารบกยอมรับว่ามีการหารือในระดับผู้ใหญ่ว่าอาจจะต้องนำประกาศคอสช.ฉบับที่ ห้าสิบ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องให้ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดที่ถูกยกเลิกไปกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน